เราไปใส่อะไรตอนนี้คุณไปใส่ตรงนั้นมาหน่อยหนึ่งอะ
ก็
ใช่
นึกออกปะ
เลยเป็นห่วงนิดนึงตอนนี้
มันเหมือนใส่แบตผิดก้อนไปแล้วอะนะทุกอย่างที่เราสอนหมาดีหมดแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าอย่างอย่างบ้านเราครับเวลาเราสร้างบ้านอะเราก็ต้องคุยกันก่อนถูกไหมว่าพื้นชั้นแรกเราต้องการไม้อะไรสมมติว่าเราต้องการหินอ่อนแต่ตอนนี้เราไปใส่ไม้ปาเก้ไปแล้วอะ
ใช่ อ่า อ่า
แต่ถามว่าทันไหมทันแก้ได้ไหมได้ เพราะว่าน้องหมามันไม่ได้มันไม่ได้โตมากไงครับสี่ step ของผมเนี่ยมันจะมีแค่สี่ step ง่ายๆคือจังหวะหนึ่ง สอง สามเป็นของคนจังหวะสี่ล็อกเก็ตมีหน้าที่ยอมแพ้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองอีกทีนะหนึ่งสอง
ได้ อ่า
สาม
อ่าอ่าอ่านั่นแหละใช่ใช่
อ่าบ้านนั้นแหละใช่แล้วนึกออกแล้วนึกผมกลัวอย่างเดียวอ่ะกลัวเขาชินกับการโดนสั่งเขานั่งเองไม่ได้
อ่า
คือไม่กล้าขัดคำสั่ง แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เคยไปส่งไปเรียนอ่ะผมยังตีความหมายหนึ่งคือน้องหมาอาจจะใจกล้าเองไม่ยอมแพ้แต่อันเนี้ยคือ
อืม
อาจจะกลัวก็ได้
กลายเป็นเดาได้สองทางแล้ว
อืม
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy เห็นหูนะครับหายใจแรงคืออาการเครียดนะผมเครียดในทางบวกนะเนี่ยมองไม่ถึงหน้าผม
ค่ะ
มองได้ครึ่งทางนั่งหมอบด้วยเฟนนับห้าเช็คดูว่าเขายอมแบบมีสติใช่ไหมถ้าใช่เรียกชื่อชมจับตัวล็อกเก็ตเก่งมากหนึ่งสองคอย eye contact มาแล้วเก่งมาก คอย เก่งมาก คอยแต่เขามองไม่เต็มนะเหมือนเขากลัวคน เก่งมากลูกคอย ไม่ มองไม่เต็มเขาสนใจไหมสนใจนะแต่มองไม่ถึงหน้าผมผมรู้สึกว่าพอเขาสบตาปุ๊บเขาหลบหลบตาเลย
เหมือนกลัวนิดนึงอะใช่ไหม
อ่ะกลัวนิดนึงเหมือนกับไม่กล้า challenge อ่ะพอมันไม่กล้า challenge ปุ๊บก็ปฏิปต่อโดยโฟกัสโดยธรรมชาติมันหายเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงว่าไอ้สี่ท่าเนี่ยมันคืออะไรเนาะ คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย ไม่หนีได้หนีจริง
อืมเปิดโอกาสก็หนีเลย
หนีเลยโอกาสเขาหนี เก่งมากลูกคอย เนี่ยไม่มองเลย เก่งมากลูกคอยเหมือนกลัวคน
นั่นแหละ
เพราะความเป็นลูกหมาไม่ควรจะกลัวคนไม่ ปะนั่งหมอบดู defense ห้าสิบเองอะ คอย จะเดินให้หมุนขวาเท่านั้น
อ่ะเดิน บนขวา
อ่าหมุนขวาเอาไปเลยพาพาน้องหมาไปด้วย
ไป
พาไปด้วย พาไปเลย
ล็อกเก็ตปะ
ให้มันหยุด
อย่าพาน้องมาเลยอ่าหมุนมาเลยพาน้องหมาอ้อมไปด้วยเลยอ่า
อ๋ออย่างนี้ได้เลยใช่ไหม อ่า
อ๋อ
มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องแต่เริ่มเดินจนจบอ่ะเราต้องให้น้องหมาโดน control เราตลอดเวลากับหลังหันแล้วร้อยแปดสิบองศาครับเหมือนเดินคัตวอล์กเลยแล้วก็เวลาเดินนะครับน้องหมาเดินตามให้หย่อนเชือกนิดนึงอ่ามาหยุดหยุดอยู่ตรงที่จุดสตาร์ทที่เราสตาร์ทไว้ซ้ายมือไว้ปุ๊บแล้วรีบหย่อนดึงเสร็จแล้วรีบหย่อนนั่งหมอบลดการป้องกันแต่ถ้าเดินลงมาปุ๊บก็ในถูกนับห้าหนึ่งลูบหัวสองทีหนึ่งสองล็อกเก็ตลูบ สมมติทุกคนใช้คำเดียวกันล็อกเก็ตลูบ ล็อกเก็ตก็จะรู้สึกว่าอ๋อถ้าได้ยินคำว่าลูบแสดงว่าเดี๋ยวคนจะมาแค่จับตัวฉันล็อกเก็ตลูบ เก่งมากครับมา eye contact มาละนี่ไง นี่คือ eye contact อย่างที่บอกเขาคือเขากล้ามองหน้ามากขึ้นอ่ะคำครับล็อกเก็ตกอด เก่งมากลูกเนี่ยล็อกเก็ตจะรู้แล้วอ๋อถ้าแม่พูดว่ากอดพ่อพูดว่ากอดก็มากอดแค่นั้นเองอืมเนี่ยหูหูรู้ตลอดเวลาล็อกเก็ตลูบ ล็อกเก็ตกอด ช่วงที่ผมฝึกช่วงแรกอ่ะมันมันยกจริง แต่พอมาสบตาผมปุ๊บ
อ่าเดี๋ยว
หลบ
นอนนอนนอนกับพื้นแล้วมองอย่างเงี้ย
แต่บางทีก็นอนกับพื้นแล้วก็มองเหลือบก็
อ่าแล้วก็
อ๋อ
มาแค่ตาอันนั้นอ่ะแสดงว่าจังหวะนั้นนะเขามองว่าเขาเป็นจ่าฝูงในพื้นที่ตรงนั้นเขาเลยมองลูกฝูงอย่างเรา
มี
อ๋ออ่ะค่ะ
สนใจนะสนใจแบบลูกฝูง
อ่าอ่า
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเขามองเขาต้องแบบ
จะมีสองแบบ
มันต้องปลดมันต้องปลดล็อกมันนิดหนึ่งไปเร็ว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 มาครับ เก่งมากเลยเก่งมากเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้มาแล้วแล้ว
ใช่ตอนแรกยังไม่ชินไง
มาครับ มาแล้ว
คิดว่าใครดึงมันจะใส่
เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล
อ้ืม
วหรือรู้ว่าอุ้มคือท่านี้มุดผมอุ้มเสร็จปุ๊บเราเก็ตหอม สองแต้ม เก่งมากครับคอย
เขา
ล็อกเก็ต come on come on come on มาแล้วเก่งมาก
มาแล้วมาแล้ว
good job good job คิดเยอะไปหน่อย น่าสงน่าสงสัยต้องเรียกว่าสงสัย
อ่า
น่าสงสัยเฉยๆเพราะว่า มีขนมไหมมีขนมมาไหม
มี
ขอเขาหน่อยครับนั่ง
อืม
เก่งมาก
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
คือถ้านั่งอะค่ะโค้ชต้องมีของอย่างเงี้ยค่ะจะสั่งง่ายเลย
และพอได้ของรางวัลปุ๊บทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าฉันจบประโยคของฉันแล้ว
อ่า
ตาฟ้าด้วยเท่ชิบเป๋งเลยลูกอันยังไงไง ไงไงฮะโอ้ตาแต่ร่างกายมันคอนฟ lict กันครับคือมันสวนทางกันตรงที่ว่าหูอ่ะมันลูบเป็นหลังกะโหลกใช่ปะแต่เวลามองอ่ะมันไม่อยากแบบ เหมือนอารมณ์มันไม่กล้าสบตาผมอ่ะเพราะลูกหมารู้จักคำว่าท้าทายแสดงว่าต้องเคยแบบ แต่พอรู้สึกว่าผมอ่ะไม่อันตรายอ่ะเนี่ยเขาก็คอยอยู่
ก็เริ่มเข้าแล้ว
ใช่มันก็เข้ากุ๊ดจ๊อบ เก่งมากครับ